วันนี้เรามาอยู่กับ บูล็อกอีกแล้วนะ ซึ่งตอนนี้ผมมีงบประมาณ 2,300 นะ มันก็เพิ่มขึ้นทุกวันเพราะว่า ส่วนนี้ก็คือเล่นด้วยแหละ เล่นอยู่ก็เลยได้มา แต่ผมไม่บอกนะว่า coin มาจากไหนอะ แต่ผมจะให้ทุกคนไปสืบหากันเองนะ coin ไหน บางคนเขาอาจจะรู้แล้วว่า coin ได้จากไหน ตามเคย ผมจะมาสุ่มมิโอริออก เริ่มจาก นี่ก่อนเลยซื้อ spin ก่อนเลย ชึ่ง spin ธรรมดาล่ะ โอเค ไม่พอ เฮ้ย ไม่เป็นไร สม เฮ้ย ออกง่ายจังอะ โนอาหน่อย โห โอ้โห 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 ไปต่อเลย เจ็บจี๊ด โอ้โห สุดยอดถึงความเกลือ โห เกลือเกิน เดี๋ยวนี้ผมจะมารีวิวชิโดให้ทุกคนดู ชิโดมันแบบสายยิงอีกแล้ว มันส่วนนี้คือต้องใช้ความแม่นด้วยถึงจะชิโดได้ ไป ทำไมผมไม่แม่นเลย มันต้องหมุน มันบอลมันตรงเดียวแหละเฮ้ย เดี๋ยวผมขอดูบิ๊กแบงได้ก่อน เสียงเขาจุดประทัดแต่จุดพลุนะ ผม ยิงได้อย่างนั้นเหรอ ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย บิ๊กแบงได้ ไป บิ๊กแบง
ガイフロー。
เฮ้ย บอลปั่นเอ้ยบอลปั่นโค้งอีกแล้วอ่ะ มันยิงตรงแบบตรงเกิน ไม่ไหว skill มันก็ตรงจัดอะ นี่เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม เนี่ยถ้ายิงผมไม่มีท่าลูกเตะ เล่นกับเซต้องเล่น นี่ตรงนี้ยังมีอยู่ เรียกอีก มุ่งหน้าไม่โง่ นี่คือฝีมือคนที่ไม่ได้เล่นนาน ถ้าเกิดว่ามันอัปเดต OVR ผมจะเพิ่มไหม ตอนนี้ผมเล่นแบบด่านสีแดงจนถึง107แล้วเนี่ย OVR เนี่ย คาบเนี่ย ไม่ไหวจริงชิโด รอพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวผมจะเอาคอยมาใหม่ โอเค สำหรับตัวที่ดีที่สุดเหมือนเดิมครับ ลาวินโยครับตัวที่ดีที่สุด ดีที่สุดอะดีที่สุดในเกมแล้วเนี่ยลาวินโยเนี่ย ขอเล่นอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวไปเล่นใน ครับอยู่อะ ลาวินโยต้องสู้กับลาวินโยอยู่แล้ว ไม่ใช่อ๋อ ตอนนี้โลกีครับ เราเหลือโลกีคนไหนไม่เป็นไรเราไม่ชอบ ครับ โดน เนี่ยโอ้โหเสียงแบบโคตรได้เลย ชอบเสียงมากดังได้ใจจัดอะ ปั๊มไม่ง่ายนะนี่ผมว่าเนี่ยปั๊มไม่ง่ายเลย เอาอันติก่อน อันติมันจะวาร์ปบอกเลย เป็นเป้ชัดๆ ไป เสียงเดียวคือไม่มี skill ยิงเลยอะ
Is this okay? At the distance, you've got nothing but weak spots.
โอ้โห ชอบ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  เท่เกิน โลกิผมแน่นอน ลาวินโยก็เกินเฮ้ยฮัลโหล ปุ่มเป็น เอ้า ปุ่ม โอ้คนช่วยด้วยปุ่ม เดี๋ยวปุ่ม บั๊กตัวเนี่ย เอา ผมทำอะไรไม่ได้เลยปุ่มพัง เออ ขอซูมอีกรอบเดียวรอบเดียว ดูสิว่าจะได้โนอาร์หรือเปล่าอยากได้โนอา ถ้าไม่ได้โนอาเราก็จะถ่ายอย่างนี้ไปเรื่อยๆ โอเค ผมอยากดูบาชิระเหมือนกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน